ช่อง YouTube ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ ประเพณีขึ้นเขาสวายวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าโดยปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันณอุทยานพนมสวายตั้งอยู่ที่ตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรโดยใช้ถนนเส้นทางสุรินทร์ปราสาททางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่ ระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตรแล้วเลี้ยวขวาไปอีกประมาณ หก กิโลเมตรเป็นภูเขาเตี้ยๆมียอดเขาอยู่สามยอดยอดที่หนึ่งเป็นยอดเขาชายหรือพนมเปราะมีความสูง สองร้อยสิบ เมตรเป็นที่ตั้งของวัดพนมสวายมีบันไดก่ออิฐถือปูนขึ้นถึงวัดระยะทางเรียงรายไปด้วยระฆังจำนวน หนึ่งพันแปดสิบ ใบให้ผู้มาเยือนได้เคาะเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลมีสระน้ำกว้างใหญ่และร่มรื่นไปด้วยต้นไม้บนเขาเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสุรินทรมงคลเป็นพระพุทธรูปสีขาวปางประธานพรขนาดหน้าตักกว้าง สิบห้า เมตรสูง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เมตรมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุบริเวณพระนาภียอดที่สองมีชื่อว่าพนมหญิงหรือพนมสไรมีความสูง สองร้อยยี่สิบแปด เมตรเป็นที่ตั้งของวัดพนมศิลารามทางวัดได้จัดสร้างพระพุทธรูปองค์ขนาดกลางประดิษฐานบนยอดเขาและยังมีสระน้ำโบราณสองสระที่เชื่อกันว่าเป็นสระน้ำเต่าศักดิ์สิทธิ์ยอดที่สามมีชื่อว่าเขาคอกหรือพนมกรอนพุทธสมาคมจังหวัดสุรินทร์ได้จัดสร้างศาลาอัฐมุขเป็นอนุสรณ์ฉลองครบรอบ สองร้อย ปีแห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เพื่อประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองจากยอดเขาชายมาประดิษฐานในศาลาเริ่มทำการก่อสร้างตั้งแต่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และสำเร็จบริบูรณ์ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ใกล้กันนั้นยังมีสถูปที่เก็บอัฐิพระราชวุฒาจารย์หรือหลวงปู่ดุลอตุโลพระเกจิสายวิปัสสนาวัดพนมศิลารามและศาลเจ้าแม่กวนอิมให้ประชาชนได้เคารพบูชาในอดีตบรรพบุรุษชาวสุรินทร์ถือว่าพนมสวายเป็นสถานที่แสวงบุญโดยการเดินทางขึ้นยอดเขาวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าซึ่งเป็นวันหยุดตามประเพณีของชาวจังหวัดสุรินทร์มาตั้งแต่โบราณกาลและจวบจนปัจจุบันชาวสุรินทร์ยังให้การนับถือปฏิบัติเรื่อยมาผู้ที่มาเยือนเขาพนมสวายจะได้สักการะเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อเป็นสิริมงคลคือหรือพระพุทธสุรินทรมงคล รอยพระพุทธบาทจำลอง อัฐิหลวงปู่ดุลอตุโล ยอดเกจิอาจารย์สายวิปัสสนา พระพุทธรูปองค์ดำ หลวงปู่สวน ปราสาทหินพนมสวาย ศาลเจ้าแม่กวนอิม ศาลเต่าศักดิ์สิทธิ์ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งยังได้กราบไหว้เจดีย์บรรจุอัฐิของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีปไทยสมัน เจดีย์บรรจุอัฐิของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีปไทยสมัน หรือจรัญ เจ้าเมืองสุรินทร์คนที่แปด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด อยู่ในบริเวณวัดพนมศิลาราม ใกล้ๆซุ้มประตูและบันไดนาคของวัด